ตำรวจไม่เห็นจริงจังกันเลยอะ การขับรถอะ
ครับ
ฮะ
เล่าดีครับ
ใครอะ
ครับอุ้ยลาจำผมไม่ได้เหรอ
ใครอะ
แจ็คกี้ครับ
ทำไมเสียงเปลี่ยนใหม่วะ
เปลี่ยนแล้วครับ
เออ หรือว่ากูอาจจะกูอาจจะลืมเสียงมึงมาแล้วก็ได้
โอ้ <laughs> เศร้าเลย
ในในสมองกูอาจจะไม่มีคำว่าแจ็คกี้อยู่บนหัวกูก็ได้
โอ้ยไม่เอา
อีธาน
ว่าไง
ถ้านิรินติดคุกไปช่วยด้วยนะ
ตำรวจเยอะนะนี่คนนี้เรียนตอนเนี้ย แน่นเลย
อ่าฮะ ทำอะไรมาติดคุก
เขาจะไป
ขายยา
ยาอะไร
มีไคจูกับบู
แต่มันเด็กเป็นเล็กมันคงมาขายยงขายยา
<laughs>
มีแต่คนกากๆนั่นที่ขายยา
แล้วทำอะไร
อ่าเป็นเป็นเมียอีธานเนี่ยอยู่เฉยๆก็ได้เงิน
แสนหนึ่ง
แสนนึงไม่เป็นใช่ไหม
ไม่
แต่เป็นแสนแขนไม่ได้จับ
นั่นนั่นนั่น
<coughs> ขอบคุณพี่ชาไอทีนะครับสุดท้ายเดือนที่เจ็ดนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับ
ได้เข้ามาเตรียมงานแล้วครับ